ข้อที่ 3 คอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ใช้สำหรับงานด้านวิทยาศาสตร์ หมายถึงคอมพิวเตอร์ในข้อใด เมื่อเราจำแนกคอมพิวเตอร์ตามขนาดและความสามารถแล้ว เราสามารถจำแนกหรือแบ่งได้ 5 ประเภทด้วยกันค่ะ ข้อ 1 ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ มีความสามารถสูงสุด ส่วนใหญ่แล้วใช้ในงานด้านวิทยาศาสตร์ งานวิจัยค่ะ รองลงมาคือเมนเฟรมคอมพิวเตอร์นะคะ มีขนาดใหญ่เช่นกัน ใช้ในธุรกิจขนาดใหญ่ ธนาคาร หรือสายการบินค่ะ เล็กลงมาหน่อยนึงนะคะ เรียกว่ามินิคอมพิวเตอร์ จะใช้ในมหาวิทยาลัย ห้างสรรพสินค้าทั่วไป โรงงานทั่วไป หรือธุรกิจทั่วไปค่ะ ลำดับที่ 4 นะคะ ไซส์ถัดมาคือไมโครคอมพิวเตอร์ค่ะ เช่นตัวอย่างของไมโครคอมพิวเตอร์ก็เช่น PC หรือโน้ตบุ๊กนะคะ ส่วนไซส์ที่เล็กที่สุดนะคะ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์มือถือ เช่น เครื่องปาล์มหรือ Pocket PC ค่ะ ตอนนี้จะมีคอมพิวเตอร์ที่ขนาดเล็กมากๆ ที่เราเห็นเป็นที่นิยมกันนะคะ ก็จะประเภท iPad นี่ก็จะเป็นชนิดเครื่องคอมพิวเตอร์มือถือเช่นกันนะคะ คำตอบในข้อนี้เลือกข้อ 2 ค่ะ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์